หลายครั้งแล้วครับที่คิดจะเริ่มทำแต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีหลังจากที่ ลอง ทำไปแล้วเรื่องของ Dividend Valuation Matrix นะครับของคุณเทพรุ่งธนาภิรมย์ นะครับ ก็มีคนสนใจเยอะแล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามาก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับตอนนี้ก็กำลังรวบรวมข้อมูลของตัว งบกำไรขาดทุนแล้วก็ งบดุลของแต่ละบริษัท ให้ครบถ้วนเพื่อที่จะเอาค่าข้อมูลต่างๆมาทำโปรแกรมคำนวณให้ทุกท่านได้ค้นหาหุ้นที่ถูกใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยอยากจะลองมา แนะนำเรื่องของตัวรายได้แล้วก็กำไรขั้นต้นนิดนึง เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่ ปีใหม่ มีอะไรใหม่ๆที่จะเริ่มเข้าสู่ไตรมาสที่1โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะคำนวณตาราง Dividend Valuation Matrix เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ไตรมาสแรกเนี่ยครับเป็นแมวมองก่อนเพื่อที่จะรู้ว่า ในเรื่องของราคาที่จะเกิดขึ้นนั้นมันน่าจะเป็นราคาเท่าไหร่ นะครับท่านจะได้คำนวณได้ โดยปกติแล้วพื้นฐานของบริษัทเมื่อเราคำนวณไตรมาสที่1ได้แล้วเนี่ยที่2ที่3ที่4นะครับก็จะเป็นไปตามรูปแบบของบริษัทที่เขาสามารถทำ นะครับเราสามารถที่จะเช็คย้อนหลังได้ ในตัวอย่างนี้ผมเอา สาลี่มาให้ทุกคนดูนะครับน่าจะเป็นหุ้นที่หลายคน ถืออยู่ในมือด้วย ว่าอนาคตของเขาเป็นยังไงและสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัทเขาเป็นยังไงบ้าง แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพูดยาวๆเนี่ยมันอาจจะ ต้องกินเวลาเป็นชั่วโมงนะครับหรือไม่อาจจะข้ามวันเลยก็ได้ วันนี้ก็เลยขอแนะนำตัวที่เป็นเรื่องของรายได้แล้วก็กำไรขั้นต้นก่อน นะครับกำไรขั้นต้นก็คือ เป็นการที่เราเอารายได้ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วยต้นทุนการขายสินค้า ก็จะเป็นกำไรขั้นต้นที่ ยังไม่ถูกรวมกับตัว ยังไม่โดนหักนะครับเรื่องของการ ดำเนินงานและค่าบริการต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นกำไรขั้นต้นจะบอกเราได้ว่า บริษัทที่เราต้องการที่จะเป็นเจ้าของนั้นเนี่ย
Ele chora, ele
สามารถ ทำกำไร
sensações,
ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนอื่นยังไม่ต้องมองก็ได้นะครับ ดูก่อนว่ามีดที่ถืออยู่ในมือมันทื่อหรือมันคม นะฮะ วิธีการง่ายๆครับก็คือ เราอาจจะเห็นด้วยกำไรขั้นต้นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็เอากำไรขั้นต้นมาคิดเลยเดี๋ยวผมจะลองคิดของปี 2010 ก่อนนะครับขอทดไปนิดนึง กำไรขั้นต้นของเขาคือ 275.5 ล้านนะครับ
Canta, que chora, que dança. A vida é assim.
แล้วก็ copy มาแล้วก็ ลองทำการคำนวณ เอา 275.5 ตั้งนะครับแล้วก็หารด้วยรายได้รวม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ใช้รายได้รวมเพราะว่า ในบางปีเนี่ยรายได้อื่นๆของเขาเนี่ย มันไม่มี แต่เผอิญเนี่ยสาลี่เนี่ยดูท่าทางแล้วเขามีรายได้อื่นๆที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่แล้วนะครับไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงมากนักก็เอามารวมเลยก็ได้นะครับ ก็เอา 275.5 ตั้งนะครับแล้วก็หารด้วย
Quando o vento chega, ele canta, ele chora, ele dança sem parar.
761 นะครับรวมรายได้ทั้งหมด
Tantas emoções em seu corpo. O vento leva, alivia meu corpo, bate no meu rosto e me traz
เดี๋ยวนะฮะ เอา 275 ตั้ง
sua alma. A vida
นะครับแล้วก็หารด้วย
gira trazendo chance, chegando a
761
também como o vento que sempre está girando.
จุด
Sinto profundamente
แล้วก็คูณ100นะครับ
Sempre preste atenção
ก็จะได้มาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์นี้คืออะไรมันคือเปอร์เซ็นต์ในการ
movendo que dança. A vida é assim.
ทำกำไรขั้นต้นนะครับหรือเขาเรียกว่าอัตราการทำกำไรขั้นต้น จะเห็นว่าปี 2010 เนี่ยเขามีอัตราการทำกำไรนะครับขั้นต้นถึง 36% ซึ่งโดยปกติระดับนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมาก นะครับ ก็ มีอยู่เยอะเหมือนกันครับในบริษัทจดทะเบียนที่มีอัตราการทำกำไรขั้นต้นมากถึงขนาดนี้ แต่ว่าจะไปตายตอนหลังก็คือโดนหักค่าใช้จ่ายการดำเนินงานไปเยอะอาจจะเสียไปเรื่องการโฆษณา นะครับแล้วก็อะไรต่างๆอีกนานาอย่างเช่นเรื่องของการ Research and Development นั่นก็ถือเป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งหรือก็ค่าเสื่อมด้วยยิ่งบริษัทมีโรงงานมีอุปกรณ์ ที่ต้องคิดค่าเสื่อมในแต่ละปี มาพูดถึงสาลี่นะครับตอนนี้ 36% น่าจะเห็นว่า ค่อนข้างเยอะมาก
Alivia o meu corpo, bate no meu rosto.
โดยที่รายได้นั้นเริ่ม
Movendo sua
น้อยกว่าปีก่อนนะครับก็คือแค่761ล้านเท่านั้นเอง
alma. Você.
แต่ปี 2009 เนี่ยมากถึง 847.1 ล้าน
Profundamente para
นะครับกำไรขั้นต้น 236.8
movendo o seu corpo.
เรามาคำนวณเดี๋ยวครับว่าปี 2009 นั้นอัตราการทำกำไรขั้นต้นมากน้อยขนาดไหน
Vento que canta,
ท่านก็เอา 236.8 ตั้ง นะครับแล้วก็ หารด้วย 847.1 คูณ 100 นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวเลขอัตราการทำกำไรขั้นต้นของปี 2009 นะครับ ท่านจะเห็นว่า มันต่างกันเยอะนะเกือบ 10% เลยทีเดียวสำหรับปีที่ผ่านมา แม้กระทั่งรายได้จะมากถึง800กว่าล้านก็ตาม
Como é bom ficar com você,
นะครับ
sentir
แต่ว่าโดนต้นทุนกินไปหมดเดี๋ยวดูลองปี 2008 ก็ได้ครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เอา 188.2 ตั้ง
E andar das mãos dadas.
แล้วก็
Como é bom
หารด้วย
e tomar Coca-Cola. Como é bom
926.3
cantar no chuveiro. Como é bom ficar
คูณ 100
a noite inteira pensando em você.
ก็จะได้ 20%
De felicidade.
นะครับปี 2008
Eu gosto de viver, eu amo a viver.
Que bom que você existe.
21.32% นะครับ ท่านจะเห็นว่า แค่ตัวเลขรายได้อย่างเดียวมันไม่ได้บ่งบอกอะไรจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้จะหดลงนะครับจาก900กว่าล้านนะครับลงมาเหลือแค่761ล้านในปี 2010 แต่ว่าอัตราการทำกำไรนั้นเพิ่มขึ้น นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมองเป็นเรื่องดีนะที่เขาสามารถลดทุนได้ อย่างเดียวที่ต้องทำก็คือการหารายได้เพิ่มนะครับอาจจะเพิ่มราคาสินค้า หรือ ไม่ก็หาลูกค้าเพิ่มขึ้น เท่านั้นเองนะครับก็ต้องไปดูว่าในปี 2011 เขาจะงัดกลยุทธ์อะไรมาแต่ว่า เขาสามารถลดทุนได้นี่ถือว่าเป็นการเพิ่มกำไรที่ดีในส่วนหนึ่งแล้ว นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ จะเป็นส่วนที่มองง่ายที่สุด ท่านสามารถตัดสินใจได้เลยว่าบริษัทมีการพัฒนามากน้อยแค่ไหน นะครับถ้าท่าน ดูถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้า บริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นนะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับหรือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 20% ลงไป นะครับก็ถือว่าไม่ดีละ 25% นี่ก็ถือว่า คิดหนักเหมือนกันแต่ถ้า30ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าโอเคละบริษัทมีอนาคตที่สดใส นะครับก็ไปดูเรื่องอื่นว่า มีรายได้จากการดำเนินงานอีกเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวคงจะต้องเป็นตอนหน้านะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง หากท่านใดสนใจอยากที่จะลองดู รายได้แล้วก็กำไรขั้นต้นหรืองบดุลต่างๆก็เข้ามาได้นะครับที่ www.panpon.com นะครับ หรือ เข้าไปใน Google ก็ได้ครับแล้วพิมพ์คำว่าหุ้นปันผล แล้วกดค้นหานะครับแล้วก็เข้า มาลองดูนะครับว่า เรื่องของงบดุลมันง่ายมากนะครับที่เราจะหาบริษัทที่ดีได้ในอนาคตสำหรับคนที่ต้องการ วางแผนล่วงหน้าระยะยาว นะครับเรื่องของการปันผลแล้วก็อัตราการเติบโตของบริษัท นะครับ อย่างที่เขาบอกกันว่าถ้าเราฝากเงินธรรมดาเนี่ยเราอาจจะได้แค่ดอกเบี้ยนะครับ แต่นี้นอกจากเราจะได้ดอกเบี้ยแล้วสำหรับการเล่นหุ้นตัวบริษัทยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับรายได้ของเราด้วย นะครับเท่ากับเราได้2ต่อ ส่วนเรื่องราคาบนกระดานอันนั้นถือว่าเป็นกำไรชีวิตครับ